จงเลิกโกรธเลิกหงุดหงิด เลิกลิษยา เลิกมักง่ายมาลายสิ้นเลิกนินทา เลิกพูดจาลามลวน ไม่ชวนฟัง เลิกซุ่มซ่ามหยามเหยียด เลิกเกียจคร้าน เลิกเป็นพาลอวดโต คุยโอหัง เลิกเพ้อเจ้อเย่อหยิ่งเลิกชิงชัง เลิกเบียดบัง ลาภหลวงเลิกลวงกัน เลิกคิดชั่วมัวหมอง คิด ปองร้าย เลิกอบายยมุข เป็นสุขสันต์ หวยกัญชายาเหล้าอย่าเมากัน การพนัน เลิกสิ้น อย่ายินดี พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าสัพพลติง ธรรมลติชินาติ ความยินดีในธรรม ย่อมชนะ ความยินดีทั้งปวง เราก็มา ยินดีในธรรม เป็นผู้ชอบธรรม ชอบความดี ชอบทำดี พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ธรรมกามโมภวังโหติ ผู้ชอบธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสี พลาภโว ผู้ชังธรรม ผู้เบื่อหน่ายในธรรม เป็นผู้เสื่อม เราก็มา ชอบ ทำดี ทำไปเถิดความดี ไม่มีขาย แม้ไม่ได้เหมือนดัง ที่หวังผล ใครจะรู้ไม่รู้ก็อยู่ทน เรารู้ตนว่าทำดี เท่านี้พอ จะรอเทพที่ไหนให้ช่วยผล รอกุศล ที่ไหนให้ช่วยสร้าง มีแต่มือมีแต่ใจ ไม่เจิดจาง ที่ต้องล้างที่ต้องรื้อ ลงมือทำ ทอทอทอ ทำ ทันที ตอนนี้ แบต ใกล้จะหมด ครูบาก็ขอ ชาร์จแบต นะ เสียงก็จะ เบาลงนะ ครูบาก็มาตามหาญาติ ญาติทางจิต มิตรทางธรรม นำสุขศรี บุญทวีมีพระธรรม นำสุขสันต์ เป็นมิตรดีมิตรแท้ แม้ไกลกัน มาแบ่งปันน้ำใจ ได้ พระธรรม ญาติทางจิตมิตรทางธรรม แสนล้ำเลิศ ช่วยชูเชิดสัจจะอุปธรรม ช่วยชี้ทางสว่าง ห่างเวรกรรม มิใจดำแต่ใจดี มี ปัญญา ญาติทางจิตมิตรทางธรรมไม่ช้ำชอก ไม่ลวงหลอกแต่จริงใจให้หรรษา เสียสละอภัย ไม่มายา เพิ่มคุณค่าชีวิต พ้นพิษภัย ญาติทางจิตมิตรทางธรรม จำไว้เถิด จะก่อเกิดประเสริฐยิ่งกว่าสิ่งไหน คบมิตรดีญาติดี มี กำไร จะเป็นไทยไร้ทุกข์ แสนสุขเอ่ย นะเราก็มาเป็น ญาติทางจิต นะ มิตรทางธรรม โยม น้อง บอกพระอาจารย์ครับผม อยากอยู่แบบสงบ นะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า นัตถิสันติพลังสุขขัง สุขอื่น ยิ่งกว่าความสงบย่อมไม่มี นะ การ อยู่แบบสงบเนี่ย ไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องไปอยู่ในป่าในเขาในถ้ำ หรืออยู่คนเดียว นะอยู่แบบสงบก็หมายความว่า จิตใจเราเนี่ย ต้องมีความสงบ ความสงบที่แท้จริงเนี่ย ก็คือ ความไม่โลภ ไม่โกรธไม่หลง นี่แหละคือการอยู่แบบสงบ นะไม่ใช่ไปอยู่ คนเดียว ไปอยู่ ในถ้ำอยู่ในป่า นะแต่จิตใจไม่สงบ ถึงแม้จะอยู่คนเดียว ก็ยังไม่ชื่อว่าสงบ ความสงบที่แท้จริง คือสงบจาก กิเลส สงบจากความทุกข์ สงบจาก ความโลภ หรือสงบจาก ความอยาก ความยึด ทุกข์มีเพราะยึด ทุกข์เยอะเพราะอยากทุกข์มากเพราะปล่อย ทุกข์น้อยเพราะหยุดทุกข์หลุดก็เพราะเราปล่อย นะความสงบก็คือ เราต้องรู้จักปล่อยวาง อย่าไปติดอย่าไปยึด อย่าไปอยาก นะทำใจให้ดีทำดีให้ใจ ไม่ต้องไป กังวล ถึงอดีตที่ผ่านมา หรืออนาคตที่ยัง คดไปคดมาอนาคต ก็ยังไม่แน่นอน เราต้อง ทำใจให้สงบ ไม่ใช่ สงบแต่ภายนอก ต้องสงบภายใน โดยเฉพาะจิตใจเรานะ ต้องมีความสงบ ไม่ทุกข์ไม่เครียด ไม่โกรธไม่เกลียดใคร ใครชอบใครชัง ช่างเถิด ใครชูใครเชิดช่างเขา ใครว่าใครบ่นทนเอาใจเราร่มเย็นเป็นพอ ความสงบที่แท้จริง เป็น ความสงบที่ไม่เห็นแก่ตัว เป็น ผู้ให้เป็นผู้เสียสละ เป็นผู้ มีน้ำใจ ไม่โลภ และไม่โกรธ ไม่หลง จึงจะทำให้จิตใจเราสงบ ตั้งมั่น เรียกว่าเป็นสมาธินะ สมาธิคือจิตใจสงบจิตใจที่ตั้งมั่นจิตใจที่แข็งแรง ความสงบ หรือสมาธิเนี่ย จะเกิดขึ้นได้ก็เพราะ เรา เป็นผู้ปฏิบัติธรรม เป็นผู้ที่มีศีล อย่างน้อยรักษาศีลห้า ศีลนี่แหละจะทำให้จิตใจเราสงบ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อ นะและก็ ไม่ดื่มสุราเมรัย ไม่สูบบุหรี่ ไม่เล่นการพนัน ไม่มีอบายมุข นะ อบายมุขนะมี6ตัวเนี่ย มี1ดื่มน้ำเมา2เที่ยวกลางคืน3เที่ยวดูการละเล่น4เล่นการพนัน5คมมิชั่ว6เกียจคร้านการทำงาน นี่คือ สิ่งที่ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย ทำให้จิตใจเราไม่สงบนั่นเอง นะก็ขอให้ โยมน้องนะโยมน้อง ที่ถามมานะ ขอให้ ตั้งใจนะปฏิบัติธรรมรักษาศีล นะก็จะทำให้จิตใจเราสงบ อยู่ที่ไหนเราก็ มีความสงบอยู่ใน ใจ จะอยู่ในป่าในเขาหรืออยู่ในเมืองก็ได้ จิตใจเราสงบจิตใจเราเป็นสมาธิ จิตใจเราแข็งแรง นี่แหละคือความสงบที่แท้จริง นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบ ย่อมไม่มีนะ เอาละ ก็พอสมควรแก่เวลา นะ เดี๋ยวเราก็จะได้พักผ่อนกัน ไม่นอนดึกเกินไปนะ เราก็จะได้รักษาสุขภาพอโรคยปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภ อันประเสริฐ สุดท้ายก็ขอฝากคาถาเศรษฐีว่าอย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกิน อย่ามีเงินน้อยอย่าคอยวาสนา อย่าเสวนาคนชั่วอย่ามั่วอบายมุขอย่าสุขก่อนหามอย่าพร่ำก่อนทำอย่ารำก่อนเพลงอย่าข่มเหงผู้น้อยอย่าคอยแต่ประจบอย่าคบแต่เศรษฐีอย่าดีแต่ตัวอย่าชั่วใส่คนอื่น อย่าฝืนกฎระเบียบอย่าเปรียบสังคมอย่าเชื่นชมคนผิดอย่าคิดเอาแต่ได้อย่าใส่ร้ายคนดีอย่ากล่าววจีมุสาอย่านินทาพระสงฆ์องค์เจ้าอย่าคลาดเคล้าเมื่อมีทุกข์อย่าสุขจนลืมตัวอย่าเกรงกลัวงานหนักอย่าพิทักษ์พาลชนอย่าลืมตนเมื่อมั่งมี อย่าลืมตนเมื่อมั่งมีสว่างตาด้วยแสงธรรมสว่างใจด้วยแสงธรรม ฟังธรรมแล้วไปทำนะอย่าฟังธรรมแล้วเอาไปทิ้ง ทำใดๆก็ไร้ค่าทำไม่ทำทำใดๆก็ดีมีคุณค่าถ้าเอาไปประพฤติปฏิบัติธรรม ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกผู้ทุกคนเถิด เจริญพร สาธุสาธุสาธุ